ครับผมผมเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับ
วันนี้ชกเป็นคู่เอกนะ
ครับ
มวยช่อง J.K.N.18 วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสองครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามาเกินมาเท่าไหร่
เกินไปจุดหกครับ
ในรอบกี่เดือนมาชกห้ายก
รอบปี
ปีนะ
ครับ
แต่เราก็ทำร่างกายแล้วเราก็ชกสามยกนะ
ครับ ตลอดครับ
ชกสามรอบไปกี่กี่กี่ครั้งนะ ไทยไฟท์บ้าง อาร์ ดับเบิลยู
เกือบ
มวยรอบอืมชกมวยรอบ
เกือบเกือบ หลายครั้งครับ
ก็มีรายการเกือบทุกเดือนนะนะแต่นั้นร่างกายไม่มีปัญหาแต่วันนี้ห้ายกก็เจอกับพี่ศิวกรได้เคยชกเขาไหม
ครับ โอ้ ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะแต่เราได้ยาวใหญ่นะ
ครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยอะไร
ก็เพื่อนครับได้หมด
ตกเครื่อง แล้วพี่ก็มีมานะศิวกรที่เห็น
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะเอาเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบแปดหกสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
อ่าไฟหลังชนะใครล่าสุดเดชนะสามยก
เป๊ะเป๊ะหนึ่งนัดเล็ก
เป็นหนึ่งแล้วโดนโดนศอกเหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นกี่เข็มอ่ะ
โดนไม่ไม่ได้โดนโดนโดนนับโดนนับ
เออ แต่ว่ามันจุกจิกชกกันหนึ่งนะชกยากนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
มั่นใจไหมวันนี้ห้ายก
ก็มั่นใจครับ
แรงไม่มีปัญหา
ครับ
สองทีบีอิมยิมนะ
ครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็วันนี้ ฝากแฟนคลับใกล้เคียงของจังหวัดลพบุรีครับอ่าถ้าว่างก็เข้ามาชมครับ หรือ อ่าแฟนมวยทั่วประเทศครับ ช่อง J.K.N สิบแปด ถ่ายทอดสดหกโมงครับ ฝากเชียร์เพชรธงชัยด้วยครับ
อ่านี่
ครับผม
เอ็มยูซูนะฮะโอเคยินดีด้วยครับเอาลุย
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สอง
ร้อยสี่สองครับ
เมื่อเช้ามาสอบไม่ต้องสอบ
หนึ่งสองไป
ตรงนี้เกินอยู่ได้สักสองปอนด์ได้ไหม
ครับสองปอนด์ครับ
ประมาณนั้นอ่าซ้อมอยู่พีเคเหมือนเดิมนะ
ครับผม
กี่วันนะซ้อมมารอบนี้
บ้านสองอาทิตย์เต็มๆครับ
สองหนวดหนวดเข้ารุงรังวันนี้ตัดไหม
ตัดครับเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ตัดนะ เราสูงเท่าไหร่ครับ
<laughs> สูงร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสี่ครับ
สามไฟหลังของเราเป็นไงบ้าง
ก็ชนะธีรเดชเสมอรุ่งกิจแล้วก็แพ้รุ่งกิจครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สองครับ
เวทนี้โอเคไหม
ก็เหนื่อยหน่อยครับ
บีบอ่ะมันมันมันบีบนะ
บีบ บีบครับ
แล้วก็เจอใหญ่ด้วยนะวันนี้เจอยาวด้วยนะ
ครับ
แต่ว่าเจอยาวงี้ต้องแก้ไงเวลาต้องทำไงต้องใช้เหลี่ยม
ครับผมใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยม
บิด ให้ล้มไปเรื่อยๆ
ครับผม
ให้มันหมดแรงนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดสตูลครับ
น้ำหนักปล่อยๆที
เจ็ดสิบกิโลครับ
อ่ะฝากไปครับเชียร์เลย
สวัสดีครับผมศิวกรเจนใจก็วันนี้ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับผมจะเอาชนะกลับฝั่งให้ได้ครับ
โอเคโชคดีครับผม